เดี๋ยวคุณปูออกไปไกลๆหน่อยนะครับ เพราะว่าข่าวนี้ มันอาจจะทำให้คุณปูเนี่ยใช้อวัยวะเบื้องล่างถีบผมมาก็ได้นะครับ
หัวเข่าแน่ๆ
โอ้โห ฮุนเซนย้อนความหลัง ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน ลั่นถ้าตอนนั้นตาย'กัมพูชาคงไม่มีสันติภาพและความเจริญ
ฉันไม่เชื่อหรอกจะต้องลองตายก่อน
เดี๋ยว เราห่างกันพักๆนึงนะ ห่างกันตั้งนิดหนึ่งก่อน ชักชักไม่ค่อยมั่นใจในสวัสดิภาพตัวเอง
มันต้องพิสูจน์ก่อนนะฮุนเซน
นะอ่ะเขาว่าอย่างนี้นะครับ คุณเซนโพสต์ Facebook บอกว่าเมื่อวานนี้ผมได้โทรศัพท์ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเหตุการณ์ยิงกันเพื่อสังหารผมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เสียมเรียบ เมืองหลวงของจังหวัด ผมคิดว่าบทความนี้ไม่ถูกต้อง หากผมเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บกัมพูชาจะไม่มีสันติภาพและการพัฒนาอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะว่าเจ้าของนโยบายวินวินได้เสียชีวิตไปแล้ว การเขียนเช่นนี้เนี่ยเป็นความผิดพลาดที่มองบทบาทของผมเพียงด้านเดียวโดยไม่คำนึงถึงปัจจัยอื่นๆ บัดนี้ผมขอวิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่ผมเสียชีวิตคือหนึ่ง หลังจากที่ผมเสียชีวิต เกิดการนองเลือดทันทีทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากในเมืองเสียมเรียบเมืองหลวงของจังหวัด สอง การควบคุมสถานการณ์เพื่อให้รัฐสภาสามารถจัดการประชุมตามปกติและมุ่งไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลใหม่หรือติดอยู่ในภาวะชะงักงันไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ สาม ประเทศยังคงดำเนินสงครามต่อไปโดยแบ่งออกเป็นสองเขตที่ควบคุมโดยรัฐบาลหลวงและก็เขมรแดง สี่ มีผู้นำทางการเมืองที่โดดเด่นหลายคนที่ค้นพบความปลองดองภายในและหาทางยุติสงครามได้ การปลองดองในครั้งนี้นำมาซึ่งสันติภาพและการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมที่เหนือกว่าฮุนเซนหลายเท่ายังมีปัจจัยอีกมากมายที่ผมอยากให้คุณลองพิจารณาด้วยตนเอง เนี่ยครับท่าทีของเขา
ฉันไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
จนกว่าเธอจะตายให้ดู
เออแล้วเราจะรู้เองว่าจริงไม่จริง
คำตอบมันถึงจะออกมา
อืม
เพราะทุกวันนี้ที่เธอยังไม่ตายเนี่ยนะเธอรวยอยู่คนเดียว
ใช่
ดูอาหารการกินของประชาชนสิดูเงินเดือนประชาชนข้าราชการและทหารในกัมพูชาสิ
อืม
ดูคุณภาพการศึกษาสิดูคุณภาพโรงพยาบาลและการรักษาพยาบาลสิทำไมคนต้องข้ามมารักษาที่ฝั่งไทยล่ะทำไมนักเรียนต้องข้ามมาเรียนที่ฝั่งไทยล่ะ
อ่า
เธอไม่คิดพวกนี้เหรอเธอเอาเปรียบพวกเรามานานแล้วนะฮุนเซน หยุดสร้างวาทกรรมตลกตลกจอมปลอมได้แล้วเธอกินดีอยู่ดีบ้านอย่างกับคฤหาสน์ใหญ่โตกว่าพระราชวังที่กษัตริย์ศรีหมุนีอยู่ซะอีก
อ่า
เพราะฉะนั้นเลิกสร้างภาพจอมปลอมแล้วคืนสวัสดิภาพในชีวิตให้แก่ประชาชนชาวกัมพูชาเขาบ้าง
อืม
แบ่งประโยชน์แบ่งโอกาสให้แก่ลูกหลานคนกัมพูชาบ้างไม่ใช่มีแต่โอกาสของลูกหลานตัวเองให้การศึกษาแก่ประชาชนอย่างที่ลูกหลานของตัวเองได้รับบ้างได้ไหมให้เขาได้กินอย่างที่ลูกหลานตัวเองได้กินบ้างได้ไหมให้เขาได้อยู่ได้ช้อปปิ้งได้รักษาเนื้อรักษาตัวยามเจ็บไข้ได้ป่วยเทียบเท่าพวกคุณได้ไหม
อืม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้แต่ให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันดีไหม
อ่า
ถ้าเอาเรื่องนี้ไปทำโพลเนี่ยผมเชื่อว่าคนกัมพูชาอยากให้คุณตาย ถ้าระหว่างให้อยู่แล้วบ้านเมืองเจริญแบบนี้กระตายเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีของคุณน่ะ
อืม
ผมเชื่อเลยว่าคนกัมพูชาตอบได้
อืม
และกล้าที่จะตอบด้วยยกเว้นว่าตอบแล้วถูกคนไปรุมสกรัมนั่นคือความน่ากลัวอย่างหนึ่งที่กดประชาชนกัมพูชาเอาไว้ใช่ไม่ใช่รักนะจุ๊บจุ๊บ
อืม มันจะจุ๊บกับเราหรือเปล่าไม่รู้นะ
<laughs> มันเอาปืนมาจุ๊บนะสิ
นั่นน่ะสินะครับอ่ะ